องคมนตรีก็เดินทางมาตรวจเยี่ยมโรงเรียนสังวาลวิทย์ด้วยนะฮะ
ครับ
โรงเรียนสังวาลวิทย์นี่ก็อยู่ที่อำเภอปายนะครับและก็ไป ตรวจเยี่ยมโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่สามสิบสี่ปางมะผ้าจากปายก็ข้ามมาปางมะผ้านะครับพลเรือเอกพงเทพหนูเทพ องคมนตรีนะครับประธานกรรมการบริหารมูลที่ราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้ไปตรวจเยี่ยมโรงเรียนสังวาลวิทย์สามบ้านเมืองน้อยตำบลเวียงเหนืออำเภอปาย เพื่อติดตามความก้าวหน้าการดำเนินการเรียนการสอนและโครงการต่างๆตามพระราชดำริของโรงเรียนโดยมี นายชนกมากพันธ์นะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมคณะครูโรงเรียนสังวาลวิทย์สามให้การต้อนรับ โรงเรียนสังวาลวิทย์สามจัดการศึกษาตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามมีนักเรียนจำนวนสองร้อยหนึ่งคนครูยี่สิบสองคน จัดตั้งขึ้นตามโครงการพระราชดำริขององค์สมเด็จพระศรีนครินทรา บรมราชชนนี ด้วยทุนทรัพย์ส่วนพระองค์จำนวน สามหมื่น บาทเมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยเก้า เริ่มเปิดสอนครั้งแรกเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสิบ ปัจจุบันโรงเรียนสังวาลวิทย์สามสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน อยู่ในเขตพื้นที่ของสำนักงานการประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขตหนึ่ง ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า จนถึงปัจจุบัน เช่น อุปกรณ์การเรียน อุปกรณ์กีฬา เครื่องแบบนักเรียน ผ้าห่ม ผ้าเช็ดตัว โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงรับโรงเรียนไว้ในโครงการตามพระราชดำริ จากนั้นองคมนตรีได้เดินทางไปตรวจเยี่ยมความก้าวหน้า และรับฟังปัญหาความต้องการของโรงเรียน ณ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ สามสิบสี่ อำเภอปางมะผ้า ได้เยี่ยมชมนิทรรศการ ผลงานนักเรียน การเรียน งานอาชีพ ภูมิปัญญาชนเผ่า งานสวนพฤกษาศาสตร์ พลังงานและสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจพอเพียง ฐานห้องสมุด เพิ่มพูนปัญญา กิจกรรมการดำเนินงานยุวเกษตรกร และกิจกรรมส่งเสริมอาชีพ อิสระ เพื่อการส่งเสริมให้นักเรียนมีรายได้เรื่องการประกอบอาชีพ ที่ตนเองสนใจระหว่างเรียน เช่น ทอผ้า ซาโอริ ผ้าทอปกยอ การเลี้ยงจิ้งหรีด การเลี้ยงหมู การเลี้ยงไก่ไข่ โดยนักเรียนเป็นผู้คิดและเลือกอาชีพ ที่ตนเองอยากทำและเลือกครูมาเป็นที่ปรึกษา โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ที่ สามสิบสี่ อำเภอปางมะผ้าจัดตั้งตามโครงการ พัฒนาความมั่นคงพื้นที่ชายแดนตามแนวพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชเพื่อให้ เด็กด้อยโอกาสในพื้นที่ทุรกันดารห่างไกลตามแนวชายแดนอำเภอปางมะผ้าและพื้นที่ใกล้เคียง ได้รับการศึกษาอย่างทั่วถึง เมื่อเติบโตขึ้นจะได้เป็นราษฎรที่มีคุณภาพมีชีวิตที่ดีและรักประเทศไทยเปิดการเรียนการสอนในระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงมัธยมศึกษาปีที่หก แบบสหศึกษาประเภทประจำ มีนักเรียนจำนวน สองร้อยห้าสิบเก้า คนมีจำนวนบุคลากร ห้าสิบห้า คนแยกเป็นข้าราชการครู ยี่สิบสอง คนพนักงานราชการ สิบห้า คนครูธุรการ หนึ่ง คนผู้ปฏิบัติงานในราชการ หก คนและพี่เลี้ยงเด็กพิการ แปด คนสำหรับเด็กนักเรียนจำนวน จำแนกเป็น สี่ ชนเผ่าดังนี้ เป็นเผ่าไทยใหญ่ร้อยละเจ็ดสิบห้า ลีซูร้อยละสิบสาม ลาหูร้อยละสิบ และชนเผ่าปกยอร้อยละสอง ปัญหาที่ทางโรงเรียนมีความต้องการเนื่องจากโรงเรียนตั้งอยู่บนดอยสูง น้ำที่ใช้อุปโภคภายในโรงเรียนอาศัยแหล่งน้ำธรรมชาติโดยใช้เครื่องปั๊มน้ำ ระบบไฟฟ้าสูบจากแม่น้ำลางขึ้นมาใช้ระยะทาง แปดร้อย เมตรในฤดูฝนน้ำจะขุ่นไม่สามารถนำน้ำมาใช้ได้อย่างพอเพียงจึงขอความอนุเคราะห์การประปาส่วนภูมิภาคมาสำรวจเพื่อขยายเขตการจ่ายน้ำประปามายังโรงเรียนและการขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลจากสำนักงานพัฒนาภาคสามหน่วยบัญชาการ ทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยและกรมทรัพยากรน้ำเข้ามาดำเนินการในเรื่องน้ำกินน้ำใช้